ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อวันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม คน คุณผู้ชมฮะ ยอดยังสูงมากและเสียชีวิตทำสถิตินิวไฮ สองร้อยสามสิบห้า คน อยู่ในกรุงเทพถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ทำให้ผู้ป่วยในกรุงเทพตอนนี้วันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกกลายเป็น สี่พันสองร้อยยี่สิบหก คน ประเด็นที่น่าสนใจจากอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คุณหมอสุภกิจศิริลักษณ์ระบุนะครับว่า ตอนนี้สายพันธุ์เดลต้าหรืออินเดีย ถือว่าระบาดทั่วประเทศไทยมากที่สุดแล้ว คือสุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันหกร้อย กว่าคนเป็นเดลต้า หนึ่งพันห้าร้อย อยู่ในกรุงเทพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือจังหวัดเดียวคือสุพรรณบุรี คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นเพราะยังตรวจไม่เจอแต่จริงๆคงมี
อืม
จึงน่าจะเป็นการแถลงเกี่ยวกับสายพันธุ์ครั้งสุดท้ายแล้ว สรุปประเทศไทยตอนนี้เดลต้าครับคุณผู้ชมฮะ ขณะที่หมอประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลระบุว่า เดลต้าของอินเดียเนี่ยแพร่ระบาดได้เร็วกว่าอัลฟาเนี่ยคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอันตรายรุนแรงกับกลุ่มคนที่อายุน้อยลงมาด้วย ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุแล้ว วิธีการเดียวคือวัคซีนแต่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังแพร่เชื้อได้อยู่ คำถามคือแล้วสถานการณ์ไทยจะดีขึ้นไหม คุณหมอประสิทธิ์บอกว่า เชื่อว่าถ้าฉีดวัคซีนได้ดีตามเป้ากันยาถึงตุลาสถานการณ์น่าจะดีขึ้นครับ